ครับ ว่าไงครับพี่ซีเฟีย
พี่ยังไม่ตั้งแต่มีคนเข้ามาตอนนี้เขาเรียกแต่ชื่อพี่อย่างเดียวเลย
ก็น่ารักอะครับอืม เราเป็นซานต้าอะฮะซานต้า
ซานต้าคอร์ด
ผมเป็นกวาง
ซานต้าคอร์ดนะ
ซานต้าคอ
เฮ้ยบ้านผมนอนกันแล้วอย่าเปิด
ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์ แล้วฉันจะเป็นซานตาคลอส ในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่กอดเอวฉัน หนึ่งสองสามแค่เอามาติ้ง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 แค่เอามาติ้งติ้งและทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นตุ๊กติ๊กติ๊กตุ๊กตุ๊กติ๊กยืนกุกกิ๊กเต้นตุ๊กติ๊กสองคนไม่ต้องสนอะไร
นี่รักเลย
君の虜になってしまえば。
ไอ้ยู
พี่ รักเลย
เจอคนดังวะเนี่ย อ่า
ไม่รู้
เฮ้ยเหมือนเจอคลิปพี่เขาบ่อยมากเลยนะที่แบบเข้าไปร้องเพลงอะ